จากประสบการณ์การทำงานมา สามสิบ กว่าปี ทำให้มีความรู้สึกว่า ผมอยากจะนำความรู้และประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้น มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันกับบุคลากรต่างๆในด้านสุขภาพ วันนี้เป็นโอกาสดีอย่างมากที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขตหนึ่งเชียงใหม่ ได้ให้โอกาสพวกเราในทุกทุกระดับของหน่วยบริการปฐมภูมิและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ได้คัดเลือกบุคลากรสาธารณสุข เป็นตัวแทนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อสกัดเอาองค์ความรู้ต่างๆจากประสบการณ์การทำงานของแต่ละบุคคล ออกมา แล้วนำกลับไปใช้ประโยชน์ต่อองค์กรของในแต่ละบุคคลต่อไป
สี่สุขห้าได้มานะคะและจากที่เราดำเนินการมาเกือบเต็มวันเนี่ยเราก็คิดแล้วว่า
กิจกรรมตอนเช้าของพวกเราในวันนี้ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์
น่าจะใช่
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
เพราะว่าเท่าที่ดูพฤติกรรมของการ
ที่เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัด
งานออกมา
แปด จังหวัดภาคเหนือ
เพราะฉะนั้นคืนนี้ไปคิดเลยว่า
วิทยากรนำเราเข้าสู่กระบวนการโดยการใช้ บี เอ อาร์ หรือ Before Action Review เพื่อกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ร่วมกันของผู้เข้ารับการอบรม โดยฟังบรรยายและแบ่งกลุ่มปฏิบัติตามกิจกรรม ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆ หลากหลายกิจกรรมด้วยกัน เริ่มต้นด้วยกิจกรรมข่าวข่าว เพื่อพัฒนามุมมองในสิ่งที่เห็นว่าความเป็นจริงของการทำงาน เราต้องคำนึงถึงสิ่งที่มองไม่เห็นด้วย กิจกรรมเห็นอะไรในตัวฉัน กิจกรรมนี้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชื่อมโยง กิจกรรมข้างหลังภาพ พัฒนาทักษะการดู ทักษะการเขียน การเล่าเรื่องราวในสิ่งที่ได้เห็น กิจกรรมฟังฟังฟัง เป็นการพัฒนาทักษะการฟังแบบลึกซึ้งหรือ Deep Listening เป็นการบูรณาการทักษะการฟัง การดู การคิด การเขียน เพื่อสื่อออกมาเป็นเรื่องราวให้ผู้อื่นเข้าใจ
เช้าวันนี้จะเรียนรู้กระบวนการของการเล่าเรื่องว่าการเล่าเรื่องที่ดีนั้นจะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการอบรมแล้ว พวกเรามีการแบ่งกลุ่ม นำเสนอผลการวิเคราะห์กระบวนงานปฐมภูมิ แบ่งกลุ่มปฏิบัติ Knowledge Mapping นำเสนอผลความเชื่อมโยงความรู้ที่จำเป็น และท้ายสุดของการอบรมครั้งนี้ After Action Review เราจะได้รับฟังเรื่องเล่าดีๆออกจากแต่ละกลุ่ม ปรับปรุงเพิ่มคุณค่าเรื่องเล่า เผยแพร่ให้กับเครือข่ายของเราต่อไป หลังจากที่ได้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้แล้ว ผมได้รับสิ่งที่ผมคาดหวังไว้ นั่นคือการดึงเอาความรู้ประสบการณ์ต่างๆ ของเพื่อนผู้เข้ารับอบรม ซึ่งได้เอามาหลอมรวมกัน แล้วคัดสรรในสิ่งที่ดีๆเหล่านั้น นำกลับไปใช้เพื่อประโยชน์ของชุมชนผมต่อไป